มาค่ะทุกคนกินข้าว กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า น้ำพริกค่ะ ต้วยลงไปเลย เธอน้ำพริกคือเป็นอะไรที่แบบ กินได้ง่ายๆ มีคนเอามาฝากเธอคลุกไปเลยจ้า เดี๋ยวไปขยำแป๊บนึงเด้อ แจ่วปลาแดกหรือน้ำพริกนี่คือกินได้ทุกมื้อจริงๆทุกคน อืม มีผักหลายๆ จบเลย อืม อืมแมงวัน แมงวันตัวเก่า มีสตอนำ สตอกะสิ ปอกบ่งาม กินไปเลย อันนี้มันสร้างมัน อร่อยมาก อืม อร่อย หน่อไม้ อืมอร่อยมาก บ่ถนัดใส่มือ อืม อืม ผักกระถิน อร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะเธอ อืม มีแต่แจ่วกับพอพอดีแล้ว อืม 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 อร่อย อืม อืม สะตอน้ำพริก มะเขือ เข้ากันแฮง อืม แซ่บ มันจะออกฟีลน้ำพริกหนุ่ม แต่เน้นปลาร้า อืม อืม อร่อยมาก